1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน 5.5 ล้าน นี่ไม่ใช่การประมูลรถยนต์นะครับ แต่เป็นการประมูลเหรียญทองคำพระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทราย ปัจจัยที่ได้ในการร่วมประมูลในครั้งนี้สำหรับจัดสร้างพระคันธราชและมณฑปวัดหนองทราย ให้ทุกท่านร่วมประมูลตามกำลังศรัทธาในกลุ่มศิษย์พระอาจารย์อดิเรก อนุตตโร วัดหนองทราย ผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน วันที่ 1 สิงหาคม รอบเช้าประมูลจบเหรียญทองคำเหรียญหล่อจบประมูลที่5,500,000 บาท และในช่วงบ่าย เปิดประมูลเหรียญที่ 2 เป็นสมเด็จทรงเม่นหลังจานมังกร จบประมูลที่2,500,000 บาท สรุปวันที่ 1 รวมประมูลได้ 8 ล้านบาท วันที่ 2 สิงหาคม ประมูลเหรียญทองคำทรงครุฑจบประมูลที่4,100,000 บาท ในช่วงบ่าย เปิดประมูลเหรียญหล่อฉลองวิหารเนื้อสำริดจบประมูลที่ 1 ล้านบาท สรุปวันที่ 2 จบประมูลที่5,100,000 บาท เหรียญจะมีการประมูลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 18 วันละ 2 เหรียญรวม 36 เหรียญสรุปแล้วจะเป็นมูลค่าไหลเพื่อที่จะเป็นปัจจัยในการร่วมบุญสร้างพระคันธราชและมณฑปวัดหนองทรายมารอติดตามและร่วมบุญไปด้วยกันนะครับ ครั้งหน้าจะไปวัดไหนกันต่อฝากติดตามเกิดนครสวรรค์